แปด วี สอง ผมบอกเลยกระต่ายนี่โคตรมันปลาขวานนี่หัวทิ่มหัวตำหัวนี่แบบสะบัดนะครับผมสำหรับในโหมดนี้คือเป็นโหมดที่แบบถ้าเกิดเราไม่เก่งตัวไหนเนี่ยเราสามารถมาฝึกเล่นในโหมดนี้ได้ครับซึ่งกระต่ายก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเอาจริงๆก็ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแบบมันต้องเปิดโปรแกรมบางโปรแกรมช่วยเล่นแต่ไม่ใช่เปิดโปรนะครับไม่ใช่เปิดกรอบแต่ว่าเป็นเปิดไอ้ คอสไฮเอ็ก ไงไอ้โปรแกรมที่มันแบบมีเป้ากลางจออะไรเงี้ยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเล่นแบบตัวที่มันต้องเล็งเยอะอะไรเงี้ยอย่าง Deathslinger ไอ้ตัวยิงปืนลุงพลหรือว่ากระต่ายอะไรเงี้ยที่มันต้องแบบว่าเปิดจุดจอหน่อยอ่ะมันจะได้แม่นขึ้นอะไรแบบนี้นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นกระต่ายแล้วกันเพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าน้องๆเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะสุดๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้า The Huntress แต่ว่าไอ้นี่มันไม่ใช่กระต่ายนี่มันกวางนะครับมันเอาหัวกวางมาใส่นั่นเองคือแบบว่าท่าโมลิมันเปลี่ยนด้วยนะครับโอเคครับมาดูกันดีกว่านะครับว่า The Huntress ของผมถ้าผมได้จับ The Huntress มันจะโหดแค่ไหนเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม let's go มาครับผมสักการะโอเคด่านนี้หรอด่านนี้ก็โอเคผมบอกเลยนะผมอ่ะจะเอาตึงเอาเมมเอาเข้มเอาตุยผมมาดูเครื่องตรงเพื่อนเราเดเรดวิ่งไปทางนู้นแล้วผมมาดูตรงนี้ครับตรงนี้เงียบครับไม่มีอะไรไม่มีน่าอุ๊ยอีกาลั่นเมื่อกี้ใช่ป่าวะอีกาลั่นหรือว่าเศษอะไรมันปิววะเมื่อกี้เฮ้ยมีคนมีคนมีคนอืมผมจะไปช่วยเดเลดครับผมจะไปช่วยเดเลดเดเลดเอ้าเอาเลยเหรอเดเลดเอาเอาเอาเร็วเพื่อนเอาเพื่อนไปคมโอเคล้มไปแล้วล้มไปแล้วเอ่อผมไปหาก่อนนะครับตรงนี้มีรอยเท้าวิ่ง P running ออกไปแล้วครับผมเอ่อเครื่องนี้เครื่องนี้ไม่โดนอุ้ยเยอะเลยเบ๊ไปก่อนหนึ่งคนเบ๊ไปก่อนหนึ่งคนคือบางทีคนมันเยอะเกินไม่รู้จะไปปาใครอ่ะทุกคนคือทุกคนเคยเคยเป็นปะคือบางทีมันเยอะเกินไม่รู้จะไปปาใครดีอ่ะคนมันแบบเต็มไปหมดเลยโอเคแขวนไปครับผมผมเพิ่งแขวนไปคนแรกคนที่สองเอ่อตรงนี้มีคนเดเลดสวยตรงนี้ล้มหมดแล้วผมไปผมรันต่อเลยผมรันต่อเลยครับให้เดเลดเขาแขวนไปครับตรงนี้เอ่อหาคนไม่เจอเลยว่ะหาคนไม่เจอเห็นใจเถอะนะมาดูเครื่องนี้เฮ้ยเจอเจอเอ่ออุ้ยเข้าหัวนั่นน่ะเอาดีเข้าหัวใครเอ่ยเข้าหัวใครเอ่ยไอ้นี่เป็นน้องเฟิงปะอืมอื ทำอะไรทำอะไรเมื่อกี้มีอีกนะเมื่อกี้มีอีกนะ เมื่อกี้มีอีกนะ ไปครับน้องไปครับน้องโอเค มาครับจากนั้นนะผมแขวนคนนี้เลยนะฮะคนนี้น่าจะเฟสสองป่ะ ขอโทษทีเผลอมาเข้าทางขวานพอดี โอเคเดี๋ยวผมจะกระทืบเครื่องนี้ครับเครื่องนี้ได้เยอะมากครับ เครื่องนี้เยอะมากนะ โอเคขึ้นไปข้างบนครับแต่ว่าผมอยากไปดูเครื่องนู้นอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนมีคนวิ่งไปนะ อุ้ยมึงเกือบโดนนะเกือบโดนนะ มาดิ อุ้ยเยอะเกินคน คนมันเยอะไปปะวะตรงเนี้ย คือไม่รู้จะไปไหนดีนะเนี่ย วิ่งไปมั่วละ คนมันเยอะเกิน มาครับเมม โอ้โหไอ้เจ๊กมึงกลับมาปั่นเหรอกลับมาปั่นเหรอไอ้เวนเฮ้มานี่ดิ แหมไปตั้งไกลแล้วสุดท้ายกลับมาปั่นไอ้นี่เกินไปนะ เกินไปนะอุนเธอ เราแขวนเลย แขวนปุ๊บเราเดินมาต่อครับอุ้ยเครื่องนี้ได้เยอะนะ เครื่องนี้เยอะนะ เฮ้ย เครื่องนี้ได้เยอะมากอ่ะ อ่า นี่ไง แหมเห็นมันผ่านผ่านสายตาดิสวัสดีครับไปก่อนนะคุณเธอ คนนี้ตายหรือยัง ผมก็กระทืบเครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้ได้เยอะมากครับ เครื่องนี้เยอะมากเราจะไม่ปล่อยเด็ดขาดโอเค เดเรทอยู่ตรงนั้นครับเราไปเติมก่อน เครื่องนี้ไม่มีใครกลับมาเนาะ เดเรทเป็นไงเพื่อนตรงนี้สถานการณ์ โอเคดีเนาะ ผมไปดูเครื่องนั้นแล้วกันนะ มาดูเครื่องนี้ เบ๋เข้าหลังไว้ก่อนหนึ่งที เดินดักเอ้ยหวัดดี หวัดดีเพื่อนมาทำอะไรในตู้ แขวนไปก่อน โอเคเรากระทืบเครื่องนี้ครับเพื่อคุมโซนนะฮะคุมโซนโซนนิ่ง แต่เหมือนจะไม่มีคนเลยฮะ ผมไปดูเครื่องนู้นก่อน เครื่องนู้นมีคนไหม เครื่องนู้นไม่มี รอยเท้า อ่า แต่เซเบิลมันน่ารักอะดิ ขอที จะบอกว่าขอทีขอทีขอทีได้เปล่า เฮ้ย ฉีกโซนเหรอ ฉีกไปนู่น ทำผมไม่ได้วิ่งกับเดเลดเลยไหมผมไม่รู้ว่าเดเลดแม่งไปไหนละ ผมวิ่งมาดูเครื่องครับ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
ไปไหนอะคุณเธอ ไปไหนแล้วคุณเธอ ตีโอเค จะกลับมาเครื่องก็ต้องโดนผมไปก่อนแต่ว่าตายไปคนหนึ่งแล้วนะทุกคน เซอร์ตายไปคนหนึ่งแล้วแล้วก็แขวนต่อแบบไม่รอใครทั้งนั้น อ่าเอ้ยเมื่อกี้เห็นใครมันหัวขยับเมื่อกี้ หัวมันขยับกระดุกกระดิกกันเด ใช่ไหม โหโอ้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 โห โอ้โหวิ่งฉีกเลยเหรอ ฉีกโซนเลยเหรอ เฮ้ยตรงนี้สองคนเลยเหรอ สองคนเลยโอ้โห อยู่นี่กันสองคนเลยผมก็อุ้มเลยอะเด จะวิ่งประเทศเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าเกิดเราเจอเราอยู่ใกล้ๆเสาเนี่ยมันจะถูก warp ไปที่อื่นนะครับ เขาจะถูก warp ไปที่อื่น โอเคเดี๋ยวผมเติมขวานสักหน่อยขวานเราจะหมดละ ประเด็นคือตู้แม่งอยู่ไหนหมดวันเนี้ย สวัสดีครับ baby ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะโอเค โอ้กระตุกนานมากเมื่อกี้ ค้างไปแป๊บหนึ่งเลยอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ก่อนว่าเขาช่วยกันหรือยัง ตรงเนี้ย มีคนกำลังมาช่วย เบ๋เข้าหลังไปก่อน วู้ไม่ทัน โอเคจากนั้นเราก็อุ้มคนนี้เลยครับ อุ้มพังไม่สนลูกใคร แขวนต่อไม่ต้องไปคมคุงคุมเครื่องอะไรแล้วตอนนี้โอเค เปิดตู้ครับเติมขวานนิดนึงแล้วเราจะมาดูเครื่องนี้ครับมาเช็คเครื่องนี้นิดนึง เครื่องนี้ยังไม่มีครับ เครื่องนี้ เอ้ย เกินไปเกินไปมาฮิวกันตรงนี้เลยเหรอน้องเกินไป เกินไปนะ อุ้มครับแขวนต่อแบบไม่รอ เฮ้ยเสียงเข้าตู้ด้วยเหรอ เดเลดไปเพื่อน ตามเดเลดนี่ลองตามเดเลดไปครับ โห คือแบบพอคนมันเยอะๆปุ๊บแล้วแบบ นี่ไง นี่ไงประกบซ้ายขวาประกบซ้ายขวาผมว่าแล้วเดเลดมันต้องเจออะไร คือผมปาแบบ ปาแบบอัดไปเลยอะ ไม่รู้ว่าเจออะไรแต่ปาอัดเข้าไปก่อนนะครับ ไปดูเครื่องนู้นกัน เฮ้ยอีกาลั่นเห็นป่ะทุกคน อีกาลั่นนั่นแปลว่า อีกาลั่นนั่นแปลว่า นั่นแปลว่าอะไรอ่ะ นี่ไงไอ้เจ๊กเหรอ อีกาลั่นแปลว่าอะไรเจ๊ก อืมนี่ไง นี่ไงอีกามันลั่นนะเด้ มันลั่นกระโดดพี่ลั่นหน้าไปก่อนน้องเฮ้ยตอนนี้เหลือสามคนแล้วครับ พับเซฟไปเลยหนึ่งที พับซีไปเลยหนึ่งเทปไอ้เจ๊กมันใส่กางเกงแบบขาขากับบวยด้วยว่ะโคตรเท่เลย วัด <laughs> ปลาพลาดอะดิน้องเจ น้องเจปลาอะไรก่อน น้องเจปลาอะไรก่อน ยังไงก็ต้องกระโดดครับตรงนี้ อันน่ะอันน่ะอันน่ะ <laughs> ไปไหนน้องไปไหนน้องเจค ฟอร์มมันเซียนอยู่นะ แขวนเลยแล้วกันเพราะว่าแบบไอ้คนสุดท้ายขาแมงมุมมันกระดิกแล้วครับ เฟิงหมินนะผมก็เลยแบบแขวนไปเลย เบ๊ะเรียบร้อยครับผมหมดเกม โคตรตึงโคตรอันตรายดูดิ เรามากับใครก็ไม่รู้เราสาสามารถฆ่าได้หมดโอ้โหเรียบร้อย เอาไงเพื่อน คนนี้ขอโมลิได้ไหม ผมถามแค่นี้แหละผมขอโมลิได้ไหม เขาจะรีครบเต็มหรือยัง ไม่ได้ขอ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  ขอขอนะ เดี๋ยวผมโมลิเองต้องรอคนที่แบบโดนนั่งเก้าอี้ตายก่อน ขอนะ นี่ครับ ได้เวลาโมลินี่ไงจามลงกลางหลัง ดึง แฮ่แล้วก็เอาเขาเอาเขายังไง ยกขึ้นมาก่อนเฮ้ยคอยาวเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเอาเขาขวิด ไส้ติดไส้ติดเข่ากันเลยทีเดียว กระต่ายกระต่ายหรือกระตุยโหดเกินเซอร์นี่ไม่รับรับมือไม่ไหวจริงๆนะโหแต้ม killer the rate เขาก็เยอะมากนะครับ สามหมื่นสามพัน เลยผมก็ สามหมื่นสองพัน ครับผมโอเคแต่ผมรู้สึกว่าเกมมันเร็วไปปะมันไม่ถึงสิบนาทีอะเซอร์มันก็ร่วงหมดละโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมอีกเกมหนึ่งเลยดีกว่านะครับ let's go คือเพื่อนมันโหดแบบว่าวะทุกคน คือแบบมันเลื่อยมาทีเดียวแบบถึงหลังไปเลยอะฮิลบิลลี่ตัวเนี้ย เฮ้ยผมผมเล็งรอก่อน ผมเล็งรอก่อนไอ Hillbilly ตัวนี้มันมีของ มันมันไล่ใครวะ Hillbilly เป๋นี่ไงกูเจอไง แล้วผมยกรอ ยกรอเบะอีกทีนึง เบะไปเบะพัง โอเคไอ Hillbilly ตัวนี้มันแบบมันเลื่อยมาทีแรกแบบถึงหลังเลยอะ โคตรเอาโคตรตึงโคตรอันตรายครับผม ผมไปดูเครื่องนู้นนะเอ้ยเหมือนเหมือนเห็นครับเหมือนเห็นเหมือนเห็นเหมือนเห็น เมื่อกี้เหมือนเห็นนะฮะ เหมือนเห็น นี่ไงเข้าหลังไปหนึ่งที ว้ายเวอร์ เอ้ย ฟาร์มไม้ไปหนึ่งที น้องเจ เบะ ไปไหนไปไหนรอบแค่นี้คุณจะไปไหนครับคุณรอบเล็กๆแค่นี้คุณจะมาผิวเกินไปนะบางทีน่ะน้อง นี่ผมแบบไม่หันหน้าเข้าหงเข้าหินเลยนะเออ แบบ แบบว่าท้าทายอ่ะแบบจะมาก็มาดิน้องอะไรเงี้ย เฮ้ยตรงนู้นสองคน ตรงนู้นออร่าตรงนี้ออร่าเหมือนกัน ตรงนี้ออร่าเหมือนกันเอาดี สวัสดีครับเบบี งงอยู่นะเอาดีๆ ผมว่ามีตกกระจายอ่ะ มีตกกระจายอยู่เด้ ผมผมไปกับไอ้นี่ดีกว่า ผมไปกับไอ้เลื่อยดีกว่าเลื่อยเพื่อนตามไป เบะเอ้ย มันจะมาจุกสองคนมันจะเก่งเกินไอเนี่ย มันจะมาจุกสองคนมันจะเก่งเกินไปเปล่าคุณ เฮ้ย สวยคม โดนได้ยังไงวะน่ะ มันตีโดนได้ยังไงเมื่อกี้ผมโดนสตันอยู่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ทางไหนนะ ผมไปดีกว่าแถวนี้มันอยู่แค่คนเดียวอะดิมันไม่มันเราต้องไปแบบที่คนเยอะๆสองเครื่องเนี่ยผมว่ามี ต้องมีเครื่องไหนสักเครื่องหนึ่งที่มี แล้วผมรัน รันต่อรันยาอุ้ยมีเยอะเลยครับผมมีเยอะเลยครับ เบ๊ะเข้าหัวไปก่อนหนึ่งที เบ๊ะเข้าหัวอีกทีหนึ่ง ไปเพื่อนตรงนู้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 นมีอีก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 ตรงนี้มีอีกมีอีกเพื่อนมาเร็วมาเร็วเพื่อน มาเร็วเพื่อน มาเร็ว มันไม่เห็นหรอน้องเพื่อนมาเร็วมาเร็ว โอ้กูกะให้มึงลุมมึงไปไหนวะนะ ไอ้นี่ทำงานได้เป็นทีมเลยแต่ผมเห็นมีคนวิ่งมาลายนี้เยอะอยู่นะทุกคน โอเคนี่ไง นี่ไง นี่ไง โอ้โห โถเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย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  เนี่ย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  มันมาอีกไหมเครื่องเนี่ย มันมาอีกเหรอมันห่วงเครื่องนี้อยากได้เครื่องนี้มากๆเหรอ มาดิแล้วผมแขวนพัง แขวนสองสยองขวัญตรงนี้มีคนนึง ไอ้สองเครื่องนั้นเดี๋ยวเราไปเช็คสักหน่อยครับแต่ผมแบบเครื่องนี้มันจะเสร็จแล้วอะผมว่ามันอยู่แถวนี้กันเยอะเชื่อดิเออ เนี่ยสองเครื่องนี้มีไหมเดี๋ยวผมวิ่งมาเช็คสักหน่อย สักหน่อยสักหนึ่งไม่มีเลยครับ ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้เลยอะดิน้อง เครื่องนี้ก็ไม่มีแต่ว่าผมเจอไง นี่ไง เอ้ยสปินเบิร์ดไปแล้วครับผมเราต้องเอาคนเจ็บดิวะต้องเอาคนเจ็บดิวะ ต้องเอาคนเจ็บดิวะน้องคนมันเจ็บอยู่เราก็ต้องซ้ำ ได้ยินเสียงเท้าป่ะเมื่อกี้ นี่เหมือนได้ยินเสียงเท้า นี่ไง มาดิ ไปไหนอะไปไหนอะน้องกลางหัวไปดิ ไอ้ตรงไอ้ตืบ ไอ้ตรงอ่ะ เฉยเกม ไอ้ติ๊บไปไหนแล้ว ไอ้ติ๊บไปไหนแล้ววะ ไอ้ติ๊บ เองอะ ได้ตายไปแล้วไอ้ติ๊บ <laughs> ขวานกูหมดไอ้เวนกูหวดนี่ไงหัวส่วนก็เชื่อเบื่อทวงไปดิไอ้ติ๊บไปกับนางคนเจ้าชู้ไปซะเฮ้ยแต่ตายไปแล้วคนหนึ่งนะทุกคน เหลือสี่เครื่องอ่าเหลือสามแล้วทีนี้แหละ เป็นเรื่องแล้วไง เป็นเรื่องแล้วไง <laughs> มันไปหน่อย คือแบบเอาจริงๆอ่ะถึงตัวมันจะเก่งแค่ไหนแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่แบบเดินดินกินข้าวแกงอ่ะเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเช็คแถวเครื่องตรงนี้ก่อน มีอ่ะเปล่าสวัสดีครับเบบี อือหือหลบลงหลบลายหลบลงหลบลายเครื่องนี้ไม่มีผมรันเครื่องก่อนอ่า ตรงนี้มีอะเด ตรงนี้มีอะเด แต่ตรงนี้แม่งรอบ save ด้วยครับประเด็นอะ ฮันแน่ ชอบเล่นเครื่องหรือเปล่า ชอบเล่นเครื่องหรือเปล่า พับไปแล้วหนึ่ง step ครับผมแล้วเข้าตรงนู้นไม่มีที่ไปต่อนะบอกไว้ก่อนนะอืมไม่มีที่ไปต่อนะ ไม่มีที่ไปต่อนะ ไปเลยเพื่อนขอบ map ไปเลยเดี๋ยวเราไป run ต่อ นี่ไงเข้าหลังไปหนึ่งที เบ๊ะ เพื่อนจะมาปะวะเบ๊ะ เพื่อนเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็ว เร็วเร็วเพื่อนกูรออยู่เร็ว เบ๊ะ เบ๊ะนี่ไงเขาเรียกว่า combo แบบคนรักเดียวครับน้อง โอเค กูจะมาได้ปะโถ แล้วเราแขวนเลยครับตายไปสองแล้วทุกคน คุณแต่เซอร์มันก็ปั่นไฟไวเอาเรื่องอยู่เติมขวานนิดนึง เติมขวานกันนิดกันนึง โอเค เครื่องอยู่แถวๆโซนตรงนู้นอุ้ยอยู่เยอะเลยครับอยู่เยอะเลย เอ่อ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนหน่อยไหมแต่ผมอยากพังตรงเนี้ยจุกเด็กเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีเครื่องครับเราจะไม่ไป รอยเท้ารอยเท้า มีคนโดดลงมา โดดลงมาอุ้ยแต่มันสปินเพิร์ดอะดิ ไปเอ้ย ไอ้นี่ไปคมมาเด โอ้โหเหลือจะเชื่อว่ะเกม อืมเข้าหัวไปดิน้อง อันแน่ อันแน่ มาดิน้องก็มาดิ work work เหลือสองเครื่องก็จริงแต่ว่าเขาก็ตายไปสองครับเขาก็ตายไปเยอะอยู่ โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราคุมสามสี่เครื่องนี้ตรงนี้เลยใกล้ๆกันอะ ฟินฟินอิ่มอิ่มเอ้ยเห็นนะ เห็นนะใส่แว่นดำอ่ะเข้มมาเลยนะ เข้มมาเลยนะเข้มมาเลยนะอุ่นเธอเข้มมาเลยไปหล่อไปเข้มไปเม้มไปตึง แล้วผมแขวนต่อครับผม เดี๋ยวเรากระทืบเครื่องนี้ก่อนโอ้กระทืบไปแล้วอยู่นี่ว่ะเราเครื่องนะ มีคนเปล่ามีคนเปล่าเหมือนจะไม่มีครับผม เหมือนจะไม่มีครับผม แต่เครื่องนี้ยังระเบิดอยู่นะ เอาตรงนี้มีคนนั่งเก้าอี้อยู่ด้วยอ้าวสบายแล้ว เอ้าตรงนี้ไม่มีคนเลยเว้ยทุกคน เอ้า เหลือแต่เครื่องเนี่ยแต่เครื่องเนี่ยอยู่ไกลโซนนะครับ มันเป็นเครื่องที่แบบไม่ค่อยอยากจะน่าไล่เท่าไหร่อ่ะนึกออกปะมันไกลโซนเกินอ่ะ แบบไกลปืนเที่ยง อือหือแล้วรอบไม้อย่างสวยบักขัวมึงเอ้ย รอบไม้สวยเกิน มาดิโอเคบังคับให้เขาใช้ไม้ตรงนี้ไปก่อนนะตรงนี้รอบมันสวยเกินนะดิ โอเค กระทืบก่อนโอ้โหทั้งไฟฉายทั้งระเบิดอือหืออร่อยเต็มตาหน้าแหกไปดิเจ โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปเครื่องตรงนู้นนะครับเนี่ยที่เพื่อนเรากำลังเลื่อยไปอ่ะหุยหุยสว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 ยเพื่อน สวยเพื่อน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  ยกขวานรอ มีใครไหมผ่านมาทางเนี้ย นี่ไงเข้าหลังไปก่อนหนึ่งทีเขาเรียกว่าตอด ตอด ยังไง เหมือนเขาไปหมดแล้ววะแถวๆนี้ ไม่มีใครมา ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้ โอเคเขาไปหมดแล้วชิวๆทีนี้เราก็กระทืบครับคุมโซน คุมโซนแต่เราไม่โยนเกม อ่า มันรู้ว่าเราเห็นออร่าครับเขาจะพาเราวนตรงนี้ครับ โอเคก็พาวนไปดิน้อง ก็พาวนไปดิ พับปะละไม้อะ ไม้ก็พับได้นะถ้ามันจำเป็นอะน้อง นั่นน่ะ เขาชอบเลยว่ะ พับเออละทิ้งอีโก้แล้วพับไม้ซ้ายน้องโอเคละลายไม้ตรงนี้ออกแล้วเราก็ไปคุมโซนคุมเครื่องครับผม ตรงนี้ก็ยังระเบิดอยู่ตรงนี้ยังไง ตรงนี้เครื่องก็ยังระเบิดอยู่โอเค เพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนไอ้ตีเพื่อน คมเข้าหลังไปดิน้อง โอเคสวยอย่างนี้อยู่ในโซน เล่นอยู่ในโซนเล่นอยู่ในแผนมาน้องโทษที โอเคตรงนี้ก็มีไม้ที่ล้มไว้อยู่เราก็กระทืบเลย แถวนี้ผมคุมอ่ะผมบอกให้ ผมไปกระทืบเครื่องนั้นก่อนผมเล่นแบบชิลๆเล่นแบบง่ายๆเล่นแบบสบายๆไม่ต้องไปซีเรียสซีเครียดเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในการคำนวณของเราไว้หมดแล้ว อยู่ในการคำนวณของเราไว้หมดแล้วครับน้อง ไม่มีการปั่นเกิดขึ้นครับ ไม่มีการปั่นเกิดขึ้นครับรอยเท้าไข่วันน่ะ อืมอืมทะลึ่งทะลึ่งจะมาเนียนโปงเนียนปั่นทะลึ่งเกินไปน้องอันนี้ทะลึ่งเกินไปน้อง แขวนเลยแบบไม่มีอีโก้ ผมว่ามันน่าจะเครื่องนั้นอาจจะต้องปล่อยนะครับเครื่องนู้นอะ เครื่องนู้นจะต้องปล่อยเลย จิตสัมผัสปะล่ะจิตสัมผัสปะล่ะ จิตสัมผัสปะล่ะ อืมอืม อืม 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 กูปาอะไรอ่ะเจ อะไร คนนี้กับดาวคนเจ้าชู้ไปซ้ายหนุ่ม อืม แขวนกันเพลินๆแค่แขวนเพลินๆแค่นั้นพอ ว้าวเข้าหัว ว่ามีช็อกว่ามีช็อกว่ามีช็อกเพื่อนเพื่อนทางนี้ ทางนี้เพื่อน ทางนี้เพื่อน นี่ไงเรา reflex เด็กอเมริกา reflex เด็กอเมริกามึงไล่ใครเมื่อกี้มึงไล่ใครมึงไล่ใครเพื่อนมึงไล่ใคร ไล่ไอ้หนุ่มนี่หรอไล่หนุ่มนี่หรอ ไล่หนุ่มนี่หรอ เพื่อนมาดิ โอ้โห โอ้โหไปไหนแล้วไอ้หนุ่มนั้นอ่ะ กูยกขวานร้อนแต่บ้านตะทุ่ง ไปละ ไปเราเสียเวลาตรงนี้เนือนไปแล้วเพื่อนแม่งไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะเออ เพื่อนไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ สวัสดี อืมอืมอืม อืมอันนี้มั่วอันนี้เขาเรียกว่ามั่วลายครับมั่วลายวิ่งแบบมั่วลาย โอเค ตอนนี้เหลืออยู่เอ้ยเหลือสามคนแล้วนี่ว่า อาจจะต้องปล่อยนอนครับผม อาจจะต้องปล่อยนอนครับไปดูเครื่องนู้นดิ ไปดูเครื่องนู้นดิเพื่อน เจอไหม อะ เบ๊ เบ๊นี่ไง หลับกลับไปตรงนู้นเพื่อนกลับไปตรงนู้น แล้วคนเดียว มาชุบยังแถวๆนี้ มันมาชุบหรือยังผมอยากจะถามแค่นั้นแหละว่ามันมาชุบหรือยัง เฮ้ย เข้าหลังเลยเหรอเพื่อน เวอร์จัด โอ้โห โคตรตึงโคตรคมไป อะไรอะไรจะมาลุกต่อหน้าต่อตาพี่มันเกินละปุยละมุยเพื่อน มาครับกับดาวคนเจ้าชู้ไปซะไอเด็กคนนี้ แล้วก็คนล่าสุดเนี่ยเราทำเขาล้มแถวฝั่งตรงนี้นะครับอ่ะแล้วลุกขึ้นมาแล้วไง ว้าว เพื่อนมาเร็วมาด่วน มาด่วน สองหนึ่งยังไงมันจะมันจะมันจะไปไหวได้ยังไงสองคนอะ นี่ไงสองคนมันจะไปไหวยังไงก่อน มันจะไปไหวยังไงก่อน <laughs> ว้าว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  มันเป็นการแสดงความดีใจครับของ killer นะครับทุกคน เขาออกไปแล้วครับเขาชักปลั๊กไปแล้วเขาบอกว่าไม่เล่นไม่เล่นแต่ว่าผมจะ mori ไงอืมแล้วผมซ้ำศพทีนึงครับผมเพื่อเป็นมารยาทนะครับจากนั้นก็ mori ทิ้งเลย อุ้ยเสียงท่อใกล้ๆเลยว่ะทุกคน อือ จับดึงคอขึ้นมา นี่จับยกขึ้นมาด้วยมือเดียวครับ อือหือโจนานี่ไงแล้วขวิดโจนาแล้ว เรียบร้อยกับดาวคนเจ้าชู้ไปหนึ่ง step ท้วนโอ้โหท่ออยู่ตรงนี้เลยเป็นไงคือแรกๆอ่ะเขาอาจจะปั่นไว้ก็จริงแต่แบบช่วงหลังๆคือเราเข้าโซนแล้วไงแล้วอยู่ในโซนแล้วไงโอ้โหแต้ม สามหมื่นแปดพัน ครับคมๆเลยครับผมกระต่ายมันก็นัวดีเหมือนกันนะแต่จริงๆนี่มันไม่ใช่กระต่ายอันนี้มันกระต่ายหัวกวางเป็นไงครับทุกคนมันจริงๆครับสำหรับ The Huntress ครับในโหมด แปด วี สอง คือถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะมาฝึกปาขวานอะไรเงี้ยคือโหมดเนี้ยผมบอกเลยแนะนำเลยมาฝึกเล่นได้ครับหลายๆตัวทุกตัวคือเก่งหมดนะครับผมแล้วก็ขวานนี่มีให้สิบอันเลยครับในโหมดเนี้ยเอามาปาฝึกปาได้มันๆเพลินๆครับผมสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม